ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมาพูดเรื่องของ Project Based Learning หรือการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานค่ะ ซึ่งในลักษณะของโครงงานเป็นฐานเนี่ยเราต้องเข้าใจที่มานิดนึงนะคะ ที่มาของ Project Based เนี่ยก็จะมาตั้งแต่จอห์นดิวอี้เลยที่พูดเรื่องของ Learning by Doing นะคะ มี Piaget ค่ะที่พูดเรื่องของ Constructivism นะคะ และ Papert นะคะที่พูดเรื่องของ Constructionism นะคะ ซึ่งในลักษณะนี้เรามองเห็นนะคะว่า เรื่องของโครงงานเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเขาต้องการให้เด็กเนี่ยออกแบบบางอย่าง สร้างสิ่งประดิษฐ์ หรือว่าสร้างผลงานอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์นะคะ พอเป็นลักษณะนี้เรามาดูต่อว่าแล้วขั้นตอนเนี่ยของ Project Base เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะขออนุญาตที่จะอ้างอิงของคุณหมอวิจารณ์พานิชนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานง่ายนะคะ ก็คือตั้งต้นจากเรื่องของการระบุปัญหา นะคะ การวางแผนนะคะ เป็น step ที่สองนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของการลงมือทำเนาะ วางแผนแล้วก็ต้องลงมือทำใช่ไหมคะ พอลงมือทำเสร็จแล้วเนี่ย ข้อดีของเรื่องนี้เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของการคิดด้วยเนี่ย เขาก็จะมีการทบทวนสิ่งที่ทำไปแล้วนะคะพอทบทวนสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะพูดเรื่องของ การนำเสนอนะคะ ถือว่าเป็นหัวใจหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะได้พัฒนาเรื่องของทักษะข้างภายใต้เนี้ยหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเรายกตัวอย่างเรื่องของตัวชี้วัดนะคะ อย่างเช่นถ้าพูดเรื่องของป ห้านะคะ เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ตัวชี้วัดที่เราอาจจะสนใจนะคะ อย่างเช่นคำที่อาจจะเลือกใช้วิธีสอนหรือว่าแนวแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เราใช้ Project Base เนี่ย เราก็จะพูดเรื่องของการสร้างตัวชี้วัดที่มีคำว่าสร้างออกแบบนะคะ หรือแม้แต่แก้ปัญหาบางอย่างเนี่ย แต่ในลักษณะที่เป็นโปรเจกต์เนี่ย เราควรที่จะใช้ตัวชี้วัดที่เป็นกลุ่มตัวชี้วัด เราอาจจะไม่ใช้ตัวเดี่ยวๆนะคะ เพราะว่า Project Base ของเขาเนี่ยเขามีจุดเน้นเนาะในเรื่องของการเรียนรู้ที่ต้องอาศัยกระบวนการบางอย่าง แล้วก็เรื่องของการเ, เรียกว่าในลักษณะของทำให้คนเนี่ยต้องคิดไปตลอดทางนะคะ เพราะเป็นลักษณะนี้เนี่ย เอ๊ะ การวัดและประเมินผลเราจะทำยังไงคะ
จริงๆแล้วแน่นอนครับว่า Project Base เนี่ยมุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยสร้างนวัตกรรมหรือสร้างชิ้นงานนะครับแน่นอนว่า เครื่องมือที่สำคัญสำคัญเลยก็คือเครื่องมือที่เอาไว้ประเมินชิ้นงาน
อืม
นะครับก็ดูว่าชิ้นงานเนี่ยไปตรงไปตามวัตถุประสงค์หรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะว่า กว่าจะได้มาซึ่งชิ้นงานต้องมีกระบวนการคิดนะครับในในกระบวนการคิดเหล่านี้ระหว่างทางของมันเนี่ยนะครับก็ต้องมีการประเมินด้วยนะครับอาจจะใช้เครื่องมือที่เป็นแบบสังเกตการทำงานนะครับอาจจะใช้ให้เพื่อนประเมินเพื่อนนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่ทบทวนเนี่ยคุณครูก็สามารถอาจจะใช้ข้อสอบก็ได้นะครับ
อืม อืม
ดังนั้น Project Based เนี่ยไม่ได้มีแค่เครื่องมือเดียวนะครับอาจจะมีเครื่องมือที่ดูกระบวนการด้วยเพราะเราเน้นกระบวนการและก็เน้นการคิดครับ
อืม อืมก็อย่างที่เห็นนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือก กิจกรรมแบบใดวิธีสอนแบบใดเราดูเป้าหมายเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับว่าเราจะจัดกิจกรรมอย่างไรแล้วก็ไปสอดคล้องกับเรื่องของการวัดและประเมินผลอีกนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เราทราบว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะเลือกใช้
การประเมินครับใช่ครับ
Project Based Learning นะคะ